ตัวบ้างไหม สายตาที่มองบอกเธอหมดทุกคำ
โอ๊ย
โอ๊ยตายแล้วป้าเพนระวังครับ
โอ๊ย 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 โอ๊ยไปไม่ต้องมายุ่ง ไปสิ
นี่นะครับนี่ลูกแขนขาหักหรือเปล่าไม่รู้
พี่เพนเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ
นี่มันอะไรกันเนี่ย สมไปตามพจน์มาเหรอ
ครับ
แล้วทำไมต้องบอกทุกคนด้วยนี่ฉันไม่ได้เป็นอะไรนะ
เพน
โอ๊ย
พี่เพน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 ตกกระไดเหรอตกกระไดเหรอ
ครับระวังครับ
แล้วโอ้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 ตกกระไดหรือเปล่า
โถยนะสวย ใครจะตกมาพร้อมกันล่ะคะ
ก็เลยบอกว่าทะเลาะกันก็เลยคิดว่าตกมาด้วยกัน พี่เพนเจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน
โอ๊ยอย่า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 โอ๊ยสุดสวยสุดสวยอย่าอย่า ฉันว่าตามหมอมาดีกว่าสุดสวย อย่าจับฉันแรงได้ไหม
ผมว่าไปโรงพยาบาลดีกว่านะครับพี่เพน เพราะว่าไปเอ็กซเรย์ดูสักหน่อยก็น่าจะดี ไม่อาจจะกระดูกร้าวหรือไม่ก็หักก็ได้นะครับ
ไม่ต้องหรอกฉันรู้ไม่มีอะไรหักไม่มีอะไรร้าวหรอกฉันก็แค่เจ็บแขนเจ็บตัวนิดหน่อยเองอยากได้ยามาทาก็พอแล้วไม่ต้องไปโรงพยาบาลหรอก มันก็แค่อักเสบนิดหน่อยเองแหละ
ไม่จริงหรอกพี่เพนเมื่อกี้ตอนฉันเข้ามานะพี่เพนล้มอ่ะล้มตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้เลยอ่ะ
ก็ มันมึนนิดหน่อยเองอ่ะโอ๊ย ใครก็ได้พาฉันขึ้นไปที่ห้องหน่อยสิ สม
ครับ
ไปตามหมอเมย์มาให้หน่อยปะ
ได้ครับนายครับ
พจน์ ช่วยโทรหาหมอดูซิว่าเขาว่างหรือเปล่า
คุณปิยากมล
<laughs>
ผมคิดว่าไม่มีอะไรหักหรือร้าวนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณเพ็ญพักจะปวดจนทนไม่ได้
แล้วอย่างนี้กี่วันแล้วครับที่ต้องพันผ้าเนี่ย
หลายวันใช่ไหมคะหมอเมย์หลายวันใช่ไหมคะใช่ไหมคะหมอ
ต้องดูอาการก่อนครับ เดี๋ยวอีก3 วันหมอจะกลับมาใหม่ หมอเตรียมยามาให้ละ อ้นเดี๋ยวตามมาหมอไปเอายานะ
ครับหมอ
ไป
พี่เพน
ยาถุงเบ้อเร่อเลยอ่ะ เนี่ย
อ้อน พ่อฉันมีเมียน้อย
จริงเหรอพี่อู
เรื่องนี้จะหลอกกันได้ไงล่ะ
คุณลุงไม่อยู่ที่นี่แล้วเหรอ พี่อู ใจเย็นนะ พี่อู อ้าวพี่อ๋อ หายละ ไม่ร้องนะ ไม่ร้องพี่อู พี่อ๋อ อาย ฉันบอกว่าไม่ร้องไงไม่ใช่ให้ร้อง ตายแล้ว งงกันใหญ่แล้วตายฉันงงไปด้วยแล้วเนี่ย คือฉันหมายความว่า อย่าร้องไห้นะ
พี่โอ ตัวเองอะยังดี ยังมีแม่ โอสิ ไม่มีทั้งแม่ ทั้งพ่อ
เอ้ยพี่อุ โทรเรียกคุณลุงมาสิ แล้วบอกไปเลยว่าป้าเพนตกบันได
ฉันมีเรื่องสองเรื่องจะบอกคุณ แล้วจะให้ผมฟังแบบไหนล่ะ ฟังเฉยๆหรือว่า ฟังไปป๊อปไป
แต่พูดเล่นน่ะ เรื่องแรก ฉันรักอัศนัยไม่ได้รักคุณ ขอโทษนะตระกูล
แล้วเรื่องที่สอง
เรื่องที่สอง ดอกโศก ดอกโศกก็เป็น
ฮัลโหล
คุณพ่อคะ คุณแม่ตกบันไดค่ะ
เดี๋ยว คุณก็ยังรักคุณเพ็ญพักเขาอยู่นี่
ผมรักคุณนะปิยากมล คุณอย่าพูดเป็นอื่นไปเลย
เฮ้ยพี่อูคุณลุงนี่
คุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อทิ้งหนูไปทำไมอ่ะ ผมคิดถึงคุณพ่อ คุณพ่อทิ้งหนูไปทำไม คุณพ่อ
ดอกโศก
คะ
มันนั่งใกล้ๆหน่อยดีกว่ามั้ง
ทำไมคะ นั่งตรงนี้ดีแล้ว
ก็คิดถึงอ่ะ คิดถึงคิดถึงคิดถึง นั่งสักไกลเชียว งั้น ฟังเพลงดีกว่าเดี๋ยวคุณนายเปิดให้ฟังนะ
น่าจะกลับได้แล้วนะคะ
ยังก่อนฟังเพลงก่อนสิ เพลงนี้เก่ามากเลยนะ นักร้องชื่อ
เพ็ญศรี
พุ่มชูศรี
ดอกโศกเคยฟังค่ะ ยายเคยร้องให้ฟัง
แล้วจำได้หรือเปล่าว่าสมัยเด็กคุณนายเนี่ยก็เคยเปิดเพลงให้ดอกโศกฟังเหมือนกัน
อ๋อจำได้ค่ะ วันนั้นตื่นเต้นไม่เคยเห็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงแบบนี้เคยเห็นแต่เทปค่ะ
<laughs> รู้จักไหมนักร้องคนนี้
ไม่รู้จักค่ะ สวย
ใช่ สวย
คนสมัยก่อนสวยธรรมชาตินะคะ ดูสิคะไม่มีศัลยกรรมเลย
แต่คนสมัยนี้ ก็สวยธรรมชาตินะ ชื่นใจคุณนายจัง อย่าโกรธคุณนายนะ นะ
ไม่โกรธค่ะ รู้อยู่แล้ว
รู้ว่า
ว่าถ้าหันจะโดนแบบนี้ค่ะ
<laughs> เหรอ เพราะอะไรถึงหันแล้วจะหันทำไมหันทำไมหันทำไม
ก็เพราะ ก็ เพราะรู้ว่าคุณนายอยากให้หันค่ะ
อ้าว ที่อย่างเงี้ยแหละไม่ดื้อ โอ๊ย ไม่เจ็บ โอ๊ย ก็ยังไม่เจ็บแต่ถ้าเกิดหยิกแรงกว่านี้ เจอจูบแน่ โอ๊ยเจ็บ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  นี่แสดงว่าท้าทายคุณนายอยากให้คุณนายจูบใช่ไหม
กลับได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวสิ จะกลับแล้วเหรอ แต่คุณนายยังคิดถึงอยู่เลยอ่ะ ยังคิดถึงอยู่เลย ดอกโศก ไม่ว่าคุณนายจะเคยรักใครมาก็ตาม แต่ดอกโศก จะเป็นคนสุดท้าย คุณนายจะไม่รักใครอีก จนตาย
น่าเสียดายนะคะ
เสียดายเรื่องอะไรอ่ะ
เสียดายที่ไม่เหมือนคุณนาย เพราะคุณนายมีหลายรัก แต่ดอกโศกมีรักเดียว รักแรก กับรักสุดท้ายกับคนคนเดียวกัน
แต่ละครั้งที่มอง กลัวจะฟ้องบางอย่าง สิ่งที่ใจแอบหวัง
เข้าใจพูดนะเรา
ฉันยังคงเก็บไว้ แต่ละครั้งที่เจอ กลัวจะเห็นหัวใจ